ไมโครพลาสติก คือพลาสติกที่มีขนาดเล็กกว่า ห้า มิลลิเมตร รวมถึงอนุภาคนาโนที่เล็กยิ่งกว่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์พบว่าเศษพลาสติกจิ๋วเหล่านี้ สามารถสะสมอยู่ในสมอง เลือด ปอด ลำไส้ และแม้กระทั่งกระดูกของมนุษย์ ก่อให้เกิดความผิดปกติของฮอร์โมน การอักเสบเรื้อรัง และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง มะเร็ง โรคลำไส้ สมองเสื่อม และปัญหาสุขภาพอื่นๆอีกมากมาย แต่ที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือ วิกฤตเงียบนี้อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด เพราะแฝงตัวอยู่ในครัวของเรานี่เอง งานวิจัยเชิงระบบ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Environmental Research ระบุว่า ผลิตภัณฑ์พลาสติกในครัวเรือนหลายชนิด สามารถปล่อยไมโครพลาสติกออกมาได้จำนวนมหาศาล ในระหว่างการใช้งานประจำวัน กลายเป็นแหล่งเสี่ยงสำคัญที่มักถูกมองข้าม อย่างเช่นเครื่องครัวดังต่อไปนี้ ขอบคุณหากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากเลยค่ะ หนึ่ง เขียงพลาสติก หลายคนเลือกใช้เขียงพลาสติก เพราะน้ำหนักเบาทำความสะอาดง่าย และไม่ขึ้นรา แต่มีงานวิจัยพบว่า เมื่อใช้มีดกรีดขูดบนผิวเขียงซ้ำๆ จะปล่อยไมโครพลาสติกออกมาได้ถึง เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ล้านชิ้นต่อปี โดยเฉพาะเวลาหั่นอาหารแข็ง เช่นแครอท เนื้อแช่แข็ง หรือเมื่อใช้มีดใบหยัก ยิ่งเพิ่มการหลุดลอกของเศษพลาสติกมากขึ้น มีการวิจัยที่อเมริกาเผยว่า น้ำหนักของเขียงที่ใช้ในซูเปอร์มาร์เก็ตลดลงถึง แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ภายในเวลาเพียง สี่สิบ วัน ซึ่งสูงกว่าที่การทดลองในห้องแลบที่คาดการไว้มาก นอกจากนี้ แม้เขียงจะทำจากพลาสติกเหมือนกัน แต่ก็มีความแตกต่างกันตามวัสดุ เช่นเขียงจากโพลีเอทิลีน ซึ่งมีความยืดหยุ่นดีกว่า จะปล่อยไมโครพลาสติกออกมาน้อยกว่าเขียงที่ทำจากโพลีโพรพิลีน สอง จานช้อนตะเกียบพลาสติก จานช้อนและตะเกียบที่ทำจากพลาสติก โดยเฉพาะพลาสติกคุณภาพต่ำ หรือพลาสติกรีไซเคิล สามารถปล่อยไมโครพลาสติกออกมาได้ เมื่อต้องสัมผัสกับความร้อน หรือใช้งานเป็นเวลานาน งานวิจัยจากองค์การพิทักษ์สิ่งแวดล้อมชี้ว่า พลาสติกเหล่านี้ เมื่อเกิดรอยขีดข่วนหรือเริ่มเสื่อมสภาพ จะปล่อยเศษไมโครพลาสติกปนเปื้อนลงในอาหาร ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรง หากรับประทานเข้าไป นอกจากนี้ พลาสติกเกรดต่ำหรือพลาสติกรีไซเคิลยังมีแนวโน้มปล่อยไมโครพลาสติกออกมาง่ายขึ้น เมื่อต้องสัมผัสกับอาหารร้อนหรือน้ำร้อน ดังนั้น ทางที่ดีควรเปลี่ยนมาใช้จานช้อนและตะเกียบ ที่ทำจากแก้วหรือสเตนเลสคุณภาพดี เพื่อลดความเสี่ยงในการปนเปื้อนไมโครพลาสติกในอาหาร สาม เครื่องปั่นน้ำผลไม้ เครื่องสกัดน้ำผักผลไม้ หลายคนอาจไม่เคยนึกว่าการทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพในตอนเช้า อาจหมายถึงการบดพลาสติกไปด้วย นักวิทยาศาสตร์จากออสเตรเลียพบว่า การปั่นน้ำแข็งในโถพลาสติกเพียง สามสิบ วินาที สามารถปล่อยไมโครพลาสติกนับพันล้านชิ้นออกมาได้ เฉิงฟาง นักเคมีจากมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลอธิบายว่า ก้อนน้ำแข็งมีความคม เหมือนกับอาหารแข็งบางชนิด เมื่อเสียดสีกันด้วยความเร็วสูง จะทำให้ผนังด้านในของโถพลาสติกหลุดลอกออก หลักการเดียวกันนี้ยังเกิดขึ้นกับขวดพลาสติกและกระป๋องพลาสติกด้วย งานวิจัยพบว่าไมโครพลาสติกส่วนใหญ่ในน้ำดื่มบรรจุขวดมาจากฝาขวด และทุกครั้งที่เปิดหรือปิดฝา จะมีไมโครพลาสติกหลุดออกมาประมาณ ห้าร้อย ชิ้น สี่ กาน้ำที่มีส่วนผสมของพลาสติก กาน้ำร้อน โดยเฉพาะกาที่ทำจากพลาสติกหรือมีชิ้นส่วนพลาสติกสัมผัสกับน้ำ อาจเป็นแหล่งปล่อยไมโครพลาสติกโดยไม่รู้ตัว เมื่อน้ำเดือด อนุภาคพลาสติกจากวัสดุหรือชิ้นส่วนภายในกา สามารถหลุดออกมาปนกับน้ำได้ งานวิจัยของศาสตราจารย์โบแลน จากวิทยาลัยทรินิตี้ดับลินพบว่า การต้มกาน้ำใหม่เพียงครั้งเดียว อาจปล่อยไมโครพลาสติกได้ หกถึงแปด ล้านชิ้น และถึงแม้จะใช้งานไปแล้ว สี่สิบ ครั้ง ก็ยังคงมีอนุภาคพลาสติกตกค้างอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งไปกว่านั้น กาน้ำที่มีชิ้นส่วนพลาสติก เมื่อใช้งานนานวันเข้า ก็ยิ่งมีโอกาสเสื่อมสภาพ และปล่อยไมโครพลาสติกมากขึ้น งานวิจัยจาก อี พี เอ แนะนำว่า กาน้ำราคาถูกหรือทำจากพลาสติกรีไซเคิล มีความเสี่ยงสูง ควรเลือกกาน้ำที่ทำจากสเตนเลสหรือแก้วคุณภาพดี เพื่อลดโอกาสปนเปื้อนไมโครพลาสติกในน้ำดื่ม ห้า กล่องพลาสติกใส่อาหาร กล่องพลาสติกสำหรับใส่อาหาร โดยเฉพาะเวลานำไปใส่อาหารร้อนหรือใช้กับไมโครเวฟ อาจกลายเป็นแหล่งปล่อยไมโครพลาสติกโดยไม่รู้ตัว เมื่อลองใส่อาหารร้อนลงไป อนุภาคพลาสติกจากผิวกล่อง สามารถหลุดออกมาปนกับอาหารได้ งานวิจัยจากองค์การปกป้องสิ่งแวดล้อมหรือ อี พี เอ พบว่า ความร้อนสูง สามารถทำให้พลาสติกเสื่อมสภาพ และปล่อยไมโครพลาสติกออกมา ซึ่งหากบริโภคเข้าไปเป็นประจำ อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว นอกจากนี้ การใช้กล่องพลาสติกรีไซเคิล หรือพลาสติกราคาถูกนานๆ ก็เพิ่มความเสี่ยงเช่นกัน เพราะวัสดุมีโอกาสเสื่อมและหลุดลอกได้ง่าย กล่องยิ่งเก่า ยิ่งผ่านการใส่อาหารร้อนหลายครั้ง โอกาสปล่อยไมโครพลาสติกก็ยิ่งสูงขึ้น